รัฐมนตรีนะคะก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ทอดทิ้งเกษตรกรชาวสวนยาง แต่การทำให้ราคามาอยู่ที่กิโลกรัมละ 80 บาท คงจะเป็นไปได้ยากค่ะ ขณะเดียวกันพร้อมหารือกับเกษตรกรในช่วงที่ลงไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภาคใต้ปลายเดือนนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าหากการลงพื้นที่เพื่อร่วมงานรำลึกสึนามิในวันที่ 26 ธันวาคมนี้ได้พบกับชาวสวนยางจะขอร่วมหารือถึงปัญหาราคายางตกต่ำกับเกษตรกรพร้อมย้ำว่าทุกหน่วยงานกำลังเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่จำเป็นต้องใช้เวลาค่ะ ทั้งนี้นะคะรัฐบาลไม่สามารถดำเนินการตามข้อเรียกร้องให้ราคายางอยู่ที่กิโลกรัมละ 80 บาทได้แต่ก็จะพยายามผลักดันราคายางให้ได้กิโลกรัมละ 60 บาทโดยเชื่อว่าจะสามารถตกลงกับเอกชนได้และรัฐบาลจะไม่ทอดทิ้งอย่างแน่นอนส่วนการรับซื้อยางของรัฐบาลคงเป็นไปได้ยาก
วันนี้นายกจะทำยังไงให้ชาวสวนยางรู้สึกว่าไม่ได้ถูกรัฐบาลทอดทิ้งอะไรตรงนี้
ผมส่งหัวใจให้เขาผมทิ้งตรงไหนล่ะ
หมายถึงว่าความรู้สึกเขาอาจจะมองว่า
ก็นี่ไงพูดอยู่นี่ไงเล่า ผมก็เป็นห่วงเป็นใยเขามาตลอดอะตั้งแต่ก่อนยึดอำนาจก็คิดถึงเขาอยู่เนี่ยที่ทำเนี่ยเพราะคิดถึงเขาด้วยอันหนึ่ง
เมื่อกี้คำพูดส่งหัวใจอะดีแล้วค่ะแต่อย่าใช้กระสุน
ก็หัวใจก็ต้องดูหน่อย
เออ
ก็หัวใจผมอะ ส่งไปเนี่ยผมว่าหัวใจผมก็เล็กลงไง ก็ส่งให้เขา นี่แหละสิ่งที่ผมทำให้เขาระยะยาวเดี๋ยวโรงงานจะมาตั้งทำยางเมื่อกี้จะตั้ง โรงงานยางขนาดใหญ่ขึ้นขนาดเล็กมันใช้ยางน้อยเอาเดี๋ยว โรงยางรถบรรทุกปีนี้จะเข้ามานะยางเครื่องบิน วันหน้าเราจะส่งยางออกให้มากเลยโลกเพราะเรามีวัตถุดิบมากอยู่แล้วแต่โรงงานมันไม่มาเนี่ยเพราะอะไรล่ะไปดูที่ถามรัฐบาลเก่าๆที่ทำไมไม่มา ทำไมแผนเหล่านี้มันไม่ออกนี่สิ่งที่ดูให้ผมเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนเอ้ยวันนี้พอผมทำให้มันเป็นเพราะเป็นอย่างนี้เพราะมันไม่ได้แก้ทั้งระบบคราวนี้พอเราเข้ามาแก้ระบบก็มีการต่อต้านถูกไหมพอต่อต้านก็เดี๋ยวก็ต้อง ใช้อำนาจมันไม่ได้ต้องเอาหัวใจมาให้กันนะวันนี้สวนยางก็ต้องอดทนไประยะหนึ่งต้องปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างวันนี้ผมคิดว่าดูถึงต้นทุนการผลิตบอกต้นทุนสูงเพราะอะไรล่ะไปดูที่ว่าคนเจ้าของสวนยางกรีดยางเองหรือเปล่าไปจ้างอีกคนหนึ่งกรีดหรือเปล่านั่นคือใช่ไหม
จ้างค่ะ
ก็จ้างไง60 40ใช่ไหมล่ะวันนี้คนกรีดก็ต้องการเพิ่มขึ้นอีกไอ้เจ้าของสวนยางก็ต้องการเพิ่มมันก็บวกกันไปเกิน100แล้วมันก็ขึ้นไป80 90แล้วจะไปขายใครขายใคร วันนี้ขายใครโรงงานก็ตั้งไม่ทันเนี่ย นี่ไปโทษไอ้เก่าๆนู่น ใหม่ก็เราแค่ทำเนี่ยก็ต้องอดทนดิถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตอนนี้ยังซับซิได้เหมือนเดิมแล้วจะทำยังไงแล้วเกษตรกรอย่างอื่นจะทำยังไงผมรักทุกคนน่ะคนจนเนี่ย ผมรักเขาอยู่แล้วนะผมรู้ความยากจนเป็นยังไง ผมก็ไม่ใช่ร่ำรวยมาก่อนคนจนก็พ่อแม่ก็เลี้ยงลูกมาก็อดทนมาตลอดก็ต้องปรับพฤติกรรมตัวเองบ้างนี่ไงเขาถึงบอกว่าใช้คำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหัวคือมีผลพอประมาณ
นายกรัฐมนตรียังระบุว่าการแก้ไขปัญหาจากนี้ไปนะคะก็ต้องให้เกิดความยั่งยืนค่ะโดยเฉพาะการตั้งโรงงานแปรรูปยางพาราในประเทศทั้งนี้ในวันที่ 19 ธันวาคมรัฐบาลจะลงนามความร่วมมือ2ฉบับกับประเทศจีนในเรื่องของข้าวและยางพาราซึ่งจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาดำเนินการต่อไป